สวัสดีครับ NEKCR ครับ <laughs> วันนี้มาจอมเบสครับ ครับ ไอ้รองครับ โอ้แปลงหน้าเหี่ยวครับ
ปลาไส้ใหญ่
ครับมาจอมเบสครับ โอ้อยู่กับเสียรองกับเสียเอสครับ นี่บอไหนก็ไอ้
โอ้ไม่ยาว ไม่ขุมไม่ยาว
โอ้ บรรยากาศดีขนาดตัวนี้
กัดกระเมาะ ฟังเสียงนกเสียงกา
แน่ใจมาจอมเบสครับ คนครับ2 ขวด3 ขวดครับ แต่ละคนเนาะ
ยา
<laughs> ปลากินคนกินนะครับ <laughs> ได้ไปตัวแรกแล้วครับ มาพอกันวันนี้ได้ กี่ตัวครับ บอจังออกกิโล50 บาทครับ <laughs> นี่เป็นอย่างก็นี่ ฟาร์มไก่ครับฟาร์มไก่เนาะ มาเลี้ยงแล้วก็ไก่
ไก่เก่า
เดี๋ยวก็คุ้ง พอจะได้กี่ตัวเนอะวันนี้ ก็จะเมาก่อนหัวนะครับ
กับนี่
มาแล้วครับมาแล้ว
ครับมา
ไอ้รองมาแล้วครับ
ครับมาแล้วครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย <laughs> กระจอกเงา
นี่ขนาดหรือว่านี่วะ
โอ
พุดกัน้นี่
โอ้เดี๋ยวพอหน้านะครับ
เฮ้ย
ที่คุยขนาดครับ
พุดกะเนี่ย
เออนั่นแต่
นะ ตัวนี้นั่นแหละ
โอ้
โอ้เฮ้ย
โอ้ย
แล้วก็
แปลงหน้าละห้อยนะ
สายได้ว่าแล้วสายนี่
เออ เป็นบาเชคครับ
คาดว่า
ผมได้ไปอวดเมียแล้วครับ
ว่า มันเฮียเฮีย ที่ว่ามันเฮีย
โอ้ยครับแบ่งหน้า เออ เสียเอ็ดว่าได้เสียเอ็ดดักเชฟฮะ
แต่จะง่ายมุ่ง
<laughs> ที่ไอ้พวก
เดือนแน่นอนมีแบบไหน
เอ้ย มีใครได้ปลาสักตัวครับมีกับผมได้คนเดียวครับ
ไปเมื่อกี้ป่ะ
โชว์ปลาตัวแรกกันครับ
นี่เนี่ยกี้ไหน
โอ้
ตัวอยู่ไหน
โหแข็งแรงดีขนาด
ของอะไร
เจ้ามันอยู่ปลากินเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้
แล้ว
เอานั่นไปดิ
นี่ ตัดตัวเดียว
อิด เอาแมวมาแมว ใส่กิโลครับ คนมากินคนมาเฮ้ย เข้ามันอยู่ปลากินได้เนี่ย
ไอ้นั่นจำหน้าดินเนี่ย
เฮ้ย เอาลูกเฮ้ย ให้ลองได้มั้ยแล้วครับ โอ้ได้กำนี้ได้สมใจอยากแล้ว
มาคือพวกคุณไป
โอ้ ครับ
ปลาตากลม
โอ้
ปลาตากลม
ได้สมใจแล้วเมียกองหาได้แล้วก่ะ ใจเสียเอ็ดมาพี่ ไหนก็ ปลาตากลุ่ม เฮ้ย เอ้ย
ครับ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ แต้มสองครับแต้มสอง
เต็มเลข เอ็นเนื้ออื่นเนื้อนะ เออ
ตัวใหญ่มูมัน เป็นไร เลย ไม่ได้อยู่นี่
นี่
ตัวนี้
บิ๊กไส้ครับบิ๊กไส้ แต่กับแก้มนะครับกับแก้ม ครับ วิวสูงครับ บรรยากาศดีขนาด เอ้ย
นี่ก็ปลาก็ปลาได้กระชังงูก็
โอ้ โอ้โห
ต้องจับมัน ลงอ่ะ ยอดครับสุดยอด ปลาตาบอดครับ โอ้ ยังก็เก็ตกันนะ
มาเลยเต็มปากเต็มปากโอ
ก็ แกเนอก็เก็ตดิ
้
บอกเขาว่าใครได้ไปเอาหน้ามาที่นี่นะครับ
เออโมง
ก็สัก3-4 โมงไปออกไปก็
ไปการอะไรเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ได้มาแล้วครับ
อะไรมาเขาแล้วกัน
ได้กับแก้มแล้วครับวันนี้
ในโปรแกรมครับ
ไม่รู้
ยาวไปยาวไป เหมากิโลไหน
ฮะ
โอ้นึกว่าไป10 โลวะดิ
เราไปนึ่งหน่อย
โมอยู่
2 โล
ใส่ ใส่ไงใส่ไง
เนี่ยอีโล
เผากระเมาะนึ่งกระเมาะ
ไอ้นึ่งแล้ว
ครับผม
ดิ้นแหงขึ้นไป
หยอกดีกันเนาะ
ครับ กินแหนมแรกครับ อู้ เป็นตาที่มวนเนาะ
ดูเขาปืนละ ดูปืนละ
เออ
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้ว่าเจ้านี่ไปตัก
2 โลเนี่ย
ไอ้ว่าเจ้านี่ไปตักหมดเนี่ย
พูดเห็นละเออ
โคตรใหญ่
มันจะเนี่ย
โอ้ ใส่งามๆทั้งนั้นครับปลาบอนี่
นี่ นี่กล้องหัว
<laughs> วันนี้ปล่อยหลายตัวนะ
โอ้ย เนี่ย
กำไปนะว่านะ ไม่ภาษาอย่างนี้ เฮ้ย
อ๋อ โอ้
เออไหนได้ปะ
ได้มาตัวสักอย่างอ่ะ
เนี่ย
นี่เบย โอ้ยดีนะ เมียเบสตก
ก็มันคือเรื่องนี้เลย
เออพอกับพอเฮ้ยเบสตกหน้ามีแต่ เฮ้ย ต้องใส่ทุนกันเลย เอาเหยื่อออกล่ะ เรา ดึงเหยื่อออกไง
ป้อมได้แล้วกันนี่ เออ
เอาเหยื่อออกกันแล้วกล้อง
เอาละครับ เอาละ เอ๊ะลายตกไงเนี่ย เบ็ดตกน้ำด้วยนี่
ปวดหัวแต่
เออได้อยู่ นะ เออเออจอมนี่กะจอมออกนี่กะจางรู้เอากะ สามคนเอ็ดคนเอ็ดเน็กไอ้นี่กะ มู เออเออ
โอ้ยเวทออกว่ากันนะ
เอาว่ะ ผมมาว่าได้ออกเลย ถึงเลย
เออ
นั่นแหละ
อีเนาะ
โลเดียวขึ้นมา3 โลเลย
อ่ะปิกแล้วครับ ไปลองไปเอาขึ้นมาเลย พอจะได้นักอะไรหนอนี่หนอ
โอ้ได้อยู่ครับนี่ครับโอ้โหเนาะ
ว้า
เออเลยก็พูดเถอะเนาะ
โอ้ยพุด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  ใจเย็นใจเย็น โอ้
ครับเนาะ
โอ้ได้กี่ตัวนี่ สี่ห้าตัว
โมอยู่โมอยู่
พออยู่ครับ ไปจากน้ำหนักดีกว่า เก็บของครับ
พอลูกนี้ปลาน้อย
ครับ3 โลไป3 โลไป
ปลาน้อยปลาน้อย
อันนี้เปิดวันไหนก็ครับ
เสาร์อาทิตย์อะเจ้า
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้ามันบ่ค่อยมีคนมาหลายเดี๋ยวจะให้เขาลงเป็นกัน
อ๋อครับ
เดี๋ยวเขามาถามลงเป็นกันอยู่ เอาห้าบาทไหม เอาเนี่ยเก็บไว้ตัวเองเก็บไว้ ตั้งให้
175 บาทครับผมครับ
เจ้า เออนั่นนั่นโอ้มันจะไปบ้านละมันจะไปบ้านละฮะ
เออเฮียเบอร์ละ
ลงน้ำ
เออติ๊กเก่านะ
โอเคไปไหนนะคุณ
เออ
ไม่อยู่
มีสองสามสี่ห้า คนละสองตัว
ที่เรือกิน ดอกว่าไปนะ
ใช่
เถโชว์เมียกะ
โอ้ก็ แต่ลงยูทูบเดียว
เฮ้ย ไผว่างก็แวะมาเนอะ <laughs> ไอ้ยาวครับ ปิดคลิปแล้วครับ วันนี้ก็ได้ปลาตามนี้ครับ
3 โล
3 โลปลาย
เลย 3 โลไป
ไปครับกลับบ้านครับ
ดูใช่ไหมไป นี่ก็น้ำนี่โอ้ยน้ำดู
ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ <laughs> ไปละสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ยังไม่กลับครับ ลองปลาพามาเอา ไม้ข้าวหลามครับ <laughs> หน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวเผาข้าวหลามกัน เซียนมาก จามบ้อง
ข้าวหลาม
ครับไม้ข้าวหลามครับ ได้ละ
เอา เขายังไม่ได้เกี่ยว
<laughs> ไปกลับบ้าน
ไม่ได้เกี่ยวเดี๋ยว
ได้ของแล้วกลับได้